ปูน
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่บ้านร่องเผียวนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เข้ามาจากถนนหลักเพียงแค่หนึ่งร้อย
เอ๊ะคุณพ่อต้องถอยรถออกมาเปล่า
สิบเมตรเองนะฮะ หลังนี้เข้ามาจากถนนหลัก
พี่ถอยออกมาก่อนเอสต้องถอยรถเนาะ
เพียงแค่หนึ่งร้อย ไม่เป็นไรครับพี่
โอเค
เข้ามาจากถนนหลักเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะฮะ เป็นบ้านสองหลังนะฮะ เป็นบ้านสองหลัง
เป็นยาล่ายูฮันนะ ไม่เป็นไร
ในพื้นที่
เจ้า
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตารางวารั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะตกแต่งสวน
จัดสวนดี
เป็น
เนี่ยเอส
ไม้ผลหรือว่าไม้ประดับครับพี่ตรงนี้
เฉพาะต้นแสนหาสองต้นเนี่ยหมดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วต้นละห้าพันห้า
ต้นสองต้นนี้นะฮะ
อ่าหมื่นเอ็ด ไม่ไม่รวมพวกนี้
พี่เขาบอกว่าหมดไป หนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะสองต้นนี้
รวมจัดสวนนะหมดไปหมื่นหก
อันนี้เป็นบ้าน บ้านหลังแรกนี่จะเป็น
หลังหลังแรกนี้เป็นบ้านปูน
เป็นบ้านปูนนะฮะ
จะมีอ่า
แต่ข้างหลังนี่จะเป็นน็อกดาวน์นะฮะ เดี๋ยวขอไปดูในตัวบ้านได้ไหมฮะพี่
ได้ค่ะไปดูหลังนี้ไหม
อ่าดูดูดูทั้งสองเลยฮะ
บ้านบ้านปูนนี่
ดูทั้งสองเลยฮะ
อ่าได้ บ้านปูนนี่หนึ่งนอน หนึ่งน้ำหนึ่งครัว
ด้านหน้านี่ก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิด
เป็นบ้านทรงโมเดิร์นด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะฮะ ทิศตะวันออก ด้านหลังก็จะเป็นครัวนะฮะ อายุตัวบ้านกี่ปีแล้วครับพี่
หลังนี้เพิ่งสร้างได้ประมาณ หนึ่งไม่ถึง ไม่ถึงปีนะ
อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะ ด้านหลัง
อ่าประมาณหนึ่งปี
ห้องน้ำก็จะกว้างประมาณสองเมตรคูณสามเมตรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบมั้งห้องน้ำ
นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะฮะ ห้องนอน
แล้วมีระเบียงนอก
ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะฮะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้บ้านเลขที่หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้านะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่หกสิบเก้านะฮะ ด้านหลังล่ะครับ ด้านหลังนี่ก็คือใช้บ้านเลขที่เดียวกันหรือว่า
ใช่ค่ะบ้านที่เดียวกันเดี๋ยว
บ้านเลขที่เดียวกันนะฮะ
เดี๋ยวมาดูอีกอ่ะ
โซน โซนกั้นกลางนี่
ตรงนี้เป็นห้องครัว
อ๋อ โซนนี้ทำเป็นห้องครัวนะฮะ ห้องครัวแยก ก็สามารถรับประทานอาหารในนี้ก็ได้นะฮะ กว้าง กว้างอยู่นะพี่เนาะ ประมาณกี่เมตรครับเนี่ย
ห้องครัว โอ้สี่สี่คูณสี่คูณสามเมตรห้าสิบเลย
สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะฮะ
ประมาณสามเมตรเออสี่คูณ
แล้วหลัง หลังด้านหลังนี่เป็นแบบไหนครับ เป็นแบบน็อกดาวน์
นอกดาวมาตรฐาน
น็อกดาวน์
สองนอนสองน้ำ
น็อกดาวน์สองห้องนอนสองห้องน้ำ ผนังก็จะเป็นสองชั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
นี่ห้องห้องนอน
ด้านนอกนะฮะห้องน้ำด้านนอก อ๋อผนังก็จะเป็นแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นอะไรครับพี่
สมาร์ทบอร์ด
แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะฮะ
หกมิลสองชั้น
พวกแอร์นี่แถมให้ไหมฮะ
ให้หมดเลยค่ะแอร์สามตัว
แอร์สามตัวนะฮะ
ม่านทั้งหลัง
ม่านทั้งหลังนะฮะ
อุ้ยแอร์สี่ตัวเลยนะเอสห้องนู้นอีก
ติดที่ไหนพี่
แอร์สี่ตัว
แอร์สี่ตัวแถมให้หมด
ให้หมดเลยม่านทั้งหลังและนี่นี่เป็นห้องกาแฟค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกนะฮะโซนรับแขก
โซนรับแขก เดี๋ยวพี่เปิดห้องนอนห้องนี้ก่อน
อันนี้เห็นบอกว่าเพิ่งทำเสร็จ ไม่กี่เดือน
อันนี้เพิ่งเสร็จได้สองเดือน
เสร็จได้สองเดือน
แต่บ้านหลังนี้สร้างได้แค่หกห้าเดือนเอง หลังนี้สร้างได้ห้าเดือน
นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่มีห้องน้ำในตัว
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัว พื้นนี่ปูกระเบื้องนะฮะเป็นน็อกดาวน์ที่ทำขึ้นมา
ค่ะ นอกดาวแบบมาตรฐานไม่ไม่ต้องเคลื่อนย้าย
ในพื้นที่นะฮะ
แข็งแรงเลย
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ ก็เจ้าของเดียวกับ อี พี ก่อนหน้านี้เลยนะฮะลูกค้า
เอสนี่บอกเขาว่าตรงนี้เป็นวิวทุ่งนาด้วย
ด้านหลังนี่นะฮะ
อ่า เป็นวิวทุ่งนา โอ้เอสแอร์สี่ตัวนี่แอร์ใหม่หมดเลยนะ
ด้านหลังก็จะติด รั้วรอบขอบชิดนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตารางวานะฮะ
ค่ะ
ด้านหลังเป็นทุ่งนานะฮะพี่ขายเท่าไหร่ครับหลังนี้
ขายแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นโอนคนละครึ่ง
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะฮะค่าใช้จ่ายทุกอย่างในการโอน
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างใช่
คนละครึ่งนะฮะ
ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
คนละครึ่ง กว้างนะฮะกว้างขวางเลยทีเดียว
ห้องนอนนี่กว้างหกคูณสามเลยนะเอสห้องนอนห้องเนี้ย
ห้องนอนนะฮะกว้างหกคูณสามเมตรนะฮะพี่เขาบอก
ค่ะ
กว้างขวางนะฮะแยกห้องรับแขก สองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกสองห้องน้ำนะฮะ พื้นที่ใช้สอยนะฮะสองหลังนะฮะมีสองหลังหลังแรกแล้วก็หลังด้านหลังนี้นะฮะลูกค้าแล้วก็ยังมีพื้นที่ ที่เหลือให้อีกนะฮะ ตรงนี้นะฮะพื้นที่เหลือนะฮะ จะทำสวนก็ได้นะฮะหรือว่าจะต่อเติมอีกก็ได้นะฮะ ก็สามารถมาชมได้ด้วยตัวเองหรือว่ามาต่อรองกับพี่เจ้าของเขาได้โดยตรงเลยนะฮะตาม หมุดที่เราปักไว้ให้นะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอทไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ